ในปัจจุบันการใช้ความรุนแรงในครอบครัวยังคงเป็นปัญหาในสังคมไทย ทั้งความรุนแรงทางด้านคำพูด การทำลายข้าวของ และถึงขั้นทำร้ายร่างกาย แล้วคุณรู้หรือไม่ว่าสถานการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นกับคนกลุ่มไหนมากที่สุด สถิติการเกิดความรุนแรงในช่วงสองปีหลัง มีทั้งหมด สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ราย โดยผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัว แบ่งเป็นเพศหญิง แปดสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพศชาย สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ สามสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ อยู่ในช่วงอายุ สิบเก้าถึงสามสิบห้า ปี มีเพียง สามสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ดำเนินคดี และผู้กระทำความรุนแรงในครอบครัว แบ่งเป็นเพศชายถึง เก้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพศหญิง เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ อยู่ในช่วงอายุ สิบเก้าถึงสามสิบห้า ปี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยกระทำความรุนแรง ความรุนแรงในครอบครัวที่เกิดขึ้น แบ่งเป็นด้านร่างกายถึง ห้าสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ด้านจิตใจ สามสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ด้านเพศ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และเสียชีวิต หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ พื้นที่ความรุนแรงสูงสุดอันดับหนึ่ง กรุงเทพมหานคร หนึ่งร้อยสิบสอง ราย สอง เชียงใหม่ หนึ่งร้อยห้า ราย สาม เชียงราย แปดสิบสี่ ราย สี่ ราชบุรี เจ็ดสิบสี่ ราย และ ห้า ขอนแก่น เจ็ดสิบสอง ราย แล้วปัญหาเหล่านี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไร ปัญหาทางด้านจิตใจและอารมณ์ พบว่า สาม ปีที่ผ่านมา คนไทยมีปัญหาความเครียดสูงขึ้นถึง หก เท่า การถูกทำร้ายหรือเห็นความรุนแรง นับว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อพฤติกรรมของเด็ก โดยเกิดขึ้นจากการจดจำความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวและสังคม สารเสพติดและแอลกอฮอล์ นับว่าเป็นสาเหตุหลักที่ก่อให้เกิดความรุนแรงในครอบครัว ผลกระทบของปัญหา ผลกระทบทางสังคมและครอบครัว ความสัมพันธ์ในครอบครัวเสื่อมเสีย การแยกทางและการหย่าร้าง ผลกระทบต่อเด็ก ปัญหาการหย่าร้าง ตลอด สิบ ปี ประเทศไทยมีการหย่าร้างเกิดขึ้นกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านคู่ ปัญหาอันดับหนึ่ง คือ การทะเลาะเบาะแว้งระหว่างสามีภรรยา ลามไปจนถึงการใช้ความรุนแรงในครอบครัว ผลกระทบทางกายและสุขภาพ บาดเจ็บทางด้านร่างกาย ปัญหาสุขภาพจิต ผลกระทบระยะยาว ปัญหาเหล่านี้จะได้รับการแก้ไขได้อย่างไร การให้ความรู้และเปลี่ยนแปลงทัศนคติในสังคม การเปลี่ยนแปลงค่านิยมทางสังคม การรณรงค์และให้ความรู้เรื่องสิทธิมนุษยชน การบังคับใช้กฎหมายที่เข้มแข็ง ปรับปรุงกฎหมาย การบังคับใช้กฎหมายที่มีประสิทธิภาพ การสนับสนุนเหยื่อ การจัดตั้งศูนย์ให้คำปรึกษาและที่พักพิง ระบบช่วยเหลือทางการแพทย์และจิตวิทยา